สวัสดีตอนเช้าค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการหนูช่วยได้ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพกาย หนูช่วยได้ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพใจ หนูก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ แค่คุณทักมาที่รายการหรือว่าเพจหนูช่วยได้นะคะ และตอนนี้ทิวลิปก็อยู่กับพี่นกเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะพี่น
Good morning ครับท่านผู้ชม
ก
ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีครับ เช้าเช้าแบบนี้
ค่ะ สดชื่น
ทานน้ำอุณหภูมิห้องหรือยัง
ครบแปดแก้วทันทีเลยไหม
เดี๋ยวผมขออนุญาตทักแบบนี้นะ เพราะว่า
เป็นการทวน
เป็นการทบทวนเพื่อดูแลสุขภาพ
ใช
ใครก็ตามนะครับ
่
อยากจะดูแลสุขภาพเลือดลมให้ปกตินะฮะลองดื่มตื่นขึ้นมาดื่มน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ สักสองแก้ว ก่อนทานอาหารเช้าแล้วค่อยไปอาบน้ำอาบท่านะ
อืม
ผมว่าท่านจะมีสุขภาพที่ดี แต่ถ้ายังสุขภาพไม่ดีหรือมีปัญหาลองไปถามที่เพจดูช่วยได้
ค่ะ
หรือไลน์กลุ่มนะแต่ผมมี
<laughs>
คิว อาร์ Code ขึ้นให้กับต้นรายการเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้มีเรื่องอะไร
พี่นกก็คืออันเนี้ยเป็นคำถามจากทิวลิปเอง <laughs> ก็คือคนใกล้ตัวคุณยายของหนูเองนะคะ
ครับ
แล้วก็หลายๆคนด้วยแหละที่ประสบพบเจอกับอาการนอนไม่หลับ คือยายหนูเนี่ยอายุเยอะแล้วแปดสิบกว่าและ
แปดสิบกว่า
แปดสิบห้าได้แล้วมั้งหนูไม่แน่ใจ
แปดสิบห้า
ใช่
กองงวดนี้แทงนะฮะแปดห้าห้าแปด
<laughs> อุ๊ยถ้าถูกขึ้นมานี่คือต้องติดตามรายการตลอดไป
ถูกขึ้นมาก็ได้ตังค์สิครับ โธ่
แต่ถ้าไม่ถูกก็ถ้าไม่ถูกก็เดี๋ยวรองวดหน้า
ไม่มีอะไรยาก ก็ ไม่ถูกก็เสียตังค์สิครับ เรื่องปกติ
<laughs>
นะอันนี้ไม่ได้ส่งเสริมให้ท่านเล่นหวยนะแต่ถ้าท่านไม่ซื้อหวยแล้วท่านจะถูกหวยเหรอ
ใช่ ถ้าอยากถูกหวยก็ต้องซื้อหวย เอ๊ะ ยังไงอะกลับมาเรื่องนอนไม่หลับกันดีกว่า
<laughs> เรื่องปกติ ก็นี่ไง
อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ถูกหวย
คุณนอนไม่หลับเนี่ยมันมีหลายปัจจัย
จ้ะ
คุณถามว่าคุณยายแปดสิบห้านอนไม่หลับ
ใช่แต่แกนอนไม่หลับมานานแล้วนะ
ใช่คุณยายทำวันวันทำอะไรบ้าง
ดูลิเก
อ่า
เดินเดินไป ถ้าตอนตอนมีแรงหน่อยแกก็เคย
คุณเล่าตั้งแต่เช้าเลย
เช้าตื่นมา แกก็ไม่ค่อยทำอะไรค่ะ
อ่ะ นั่งนั่งนอนนอน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ไม่ค่อยทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก็งีบบ้าง
บางทีมีแรงก็ลงไปรดน้ำต้นไม้
กินอิ่มสักพักมานั่งดูนู่นนี่แล้วก็เผลองีบบ้างตอนบ่าย
อ่ะกิน ใช่นั่งหัวเราะกับลิเกกิ๊กกักกิ๊กกัก
อ่ะ นั่นน่ะแล้วกลางคืนจะไปหลับยังไงอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็กลางวันนอนแล้วอ่ะ
อ้าวอ๋อ หลับกลางวันไปแล้วอ้าวแล้วถ้าไม่หลับกลางวันกลางคืนก็นอนไม่หลับ
อ่ะอันนั้นก็ต้องมาดูสิทีละคนอันนี้คุณถามคนไหนเนี่ย
อ๋อ คุณยายหนูเองก็คือในกรณีนี้คือไม่ได้ใช้พลังงาน
คุณยายอายุแปดสิบห้าโดยปกติผู้สูงอายุก็จะมีช่วงอายุการหลับที่สั้นลง
ค่ะ อ๋อ
ตามเกณฑ์นะครับ เช่น
อืม
ถ้าเป็นรุ่นหนุ่มสาวก็นอนหกถึงแปด
ค่ะ
ชั่วโมง
อ่า
นะพออายุมากขึ้นก็หกชั่วโมงก็พอห้าชั่วโมงก็พอยิ่งคนที่สูงอายุแล้วกลางวันไม่ได้ทำอะไรนอนบ้างดูบ้างเผลอหลับก็แก๊บก็แก๊บไม่ได้เหนื่อยอะไรกลางคืนก็นอนไม่หลับ
ค่ะ อ่า อ๋อ
อันนี้พื้นฐาน
พื้นฐาน
พื้นฐานไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไร
เฮ้ย แต่หนูว่ายายหนูน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ
เพราะว่าถ้าเป็นโรคร้ายอยู่ไม่ถึงแปดสิบห้าหรอกครับ
อ่ะใช่แกอายุยืน
<laughs> ถูกไหม
ใช่
บางท่าน อายุมั่นขวัญยืนสุข่ภาพดีแต่ชอบคิดว่าตัวเองป่วย
ใช อืม
อันนี้เป็นกันเยอะจริงๆ
ค่ะ
ชอบคิดว่าตัวเองป่วยท่านผู้ชมทุกท่านที่สูงอายุ ถ้าท่านป่วยเยอะ ท่านไม่ได้ดูรายการผมหรอกครับ นี่แสดงว่าท่านสุขภาพดี
<laughs>
แข็งแรง
ใช่ถึง
แต่เรื่องเจ็บป่วยที่มันเกิดขึ้นในเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นเป็นเรื่องปกติเกิดแก่เจ็บ
อืมใช่ เจ็บคออายุแล้วก็อายุยืน
อ่ะถ้าดูรายการเราอายุยืนแน่นอนเพราะว่า
แน่นอน
เราจะแนะนำให้ท่านดูสัญญาณเตือนของร่างกาย
ใช่
ว่าร่างกายมันเตือนให้ท่านทำอะไร
ค่ะ
เราก็ทำเขาช่วยเขา
ใช่
อันดับแรกเลยนะฮะสำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย
อืม
ในทุกยุคทุกวัย
จ้า
แล้วนอนไม่หลับเนี่ย
เออ
ผมขอถามคำเดียว
ว่า
ท้องผูกหรือเปล่า
อ๋อ มันส่งผลให้นอนไม่หลับใช่ไหมคะพี่นก
ท้องผูก ก็แสดงว่าข้างในมันร้อน
อ๋อ
เมื่อมันร้อนมันก็นอนยาก
งั้นหนูเนี่ยแหละเป็น
ท้องผูกใช่ไหม
<laughs> บางครั้งพี่นกมันจะบอกมาเป็นเม็ดอึกวางอ่ะ
ก็ท้องผูก ถ้าตามคัมภีร์เขาเรียกเป็นกระสุน
<laughs> อ๋อกระสุนน่ะกระสุนบางครั้งอ่ะ
นี่เรียกว่า ท้องผูกรุนแรงนะ
บางครั้งนะ
เรียกว่ารุนแรงแล้ว
รุนแรงเลยเหรอ
รุนแรงครับเพราะว่าออกเป็นกระสุนเป็นเม็ดก็คือว่าขอโทษนะสำหรับท่านที่ทานอาหารเช้าอยู่คือ ลักษณะของแห้งจัดเลย
แห้งจัดนะ
ลำไส้มันแห้งมากอะคุณคิดดูอะ
อืม
อุจจาระตกค้างอะเป็นเม็ดกลมๆแห้งๆหล่นนั่งตุ๋มตุ๋มตุ๋มเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
อันเนี้ยคุณจะไปหลับได้ยังไงล่ะข้างในมันจะต้องร้อนใช่มันถึงแห้ง
มันร้อนเลยตอนนั้นหนูร้อนในเลย
แสดงว่าคุณทานน้ำน้อย
แต่ว่าหนูไม่ได้ไปทุกวันบางวันถึงจะเป็น
ก็คุณทานน้ำน้อยไง
วันนั้นทานน้ำน้อยก็เลยเป็นอึ
ไม่ใช่วันนั้นทานน้ำน้อยปกติต้องทานน้ำน้อย เพราะว่าอาการเหล่านี้มันสะสม
อ๋อ
ทานน้ำน้อยข้างในก็แห้ง
แล้วก็ร้อน
การเคลื่อนตัวของอาอาหารเก่าที่อยู่ในตามลำไส้มันก็จะช้า
ค่ะ จ้ะ
มันก็จะกลายเป็นอุจจาระตกค้างเป็นพลดึก
อ๋อ โอ้อะไรนะ
พลดึก
อะไรคือพาราดึก
พลดึกก็คืออุจจาระตกเป็นก้อนแข็ง
เออ
แข็ง เป็นแท่งเลย
อ๋อ
ไปเอ็กซเรย์ดูจะเห็นเลย
อ๋อ
อุจจาระเก่าตกค้างเยอะ แล้วกว่าจะเคลื่อนมันก็เคลื่อนยากมันแห้งอ่ะ
อ๋อ
เวลาจะเคลื่อนผ่านลำไส้ที่หมีความวกโอ้โห
วกวนไปมา
มันจะต้องยากมาก
เอาแล้วทำยังไงให้มันออกมา
มันก็เลยเบียดกันออกมาเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆอ่ะมันเดินทางยากอ่ะมันแห้ง
อ๋อ อืม
มันก็เลยเป็นต้นเหตุให้คุณนอนไม่หลับ
เรามาคุยกันเรื่องของการทำยังไงให้อุนจิของเราเนี่ยมันเดินทางออกมาจากร่างกายโดยสวัสดิภาพพี่นกเพื่อที่จะแบบทำให้นอนหลับสบาย
เอางี้ดีกว่าวันนี้ถือว่าประเด็นหลักก็คือที่นอนไม่หลับเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะเราท้องผูก ขอสันนิษฐานแบบหยาบๆก่อน
อ๋อ ท้องผูก
เพราะว่าท้องผูกเนี่ยคนลืมไปว่ามันทำให้นอนไม่หลับ
อืม
แปลกมากนะ
อืม
เพราะไม่ท้องผูกแล้วมันนอนไม่หลับข้างในมันร้อนไง
อืม มันร้อนอยู่ข้างใน
เมื่อไหร่ข้างในมันเย็นเนี่ยก็นอนหลับ
ค่ะ
เพราะงั้นเรามาทำให้ข้างในมันเย็นกันไหมเออ
ทำยังไงคะพี่นกกินน้ำเย็น
กินยาถ่าย
กินยาถ่ายเลยเหรอคะพี่นก
กินยาถ่ายต้องถ่ายยาเอาของเก่าที่มันหมักหมมในร่างกายออกก่อน
ยาถ่ายนี่คือซื้อได้ตามร้านขายยาหรือว่าควรจะเป็นยาสมุนไพรหรือเป็นยังไงคะ
ยา ยาถ่ายมันมีหลายชนิดนะ
ค่ะ
อันนี้บอกกับท่านผู้ชมว่ายาถ่ายมีหลายชนิดบางชนิดมันมีเอาแบบแบบแผนปัจจุบัน
จ้า
นะครับแล้วก็แผน ไทย
ค่ะ
ที่มีอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
ก็จะเป็นพวกมะขามแขก
ค่ะ
นะพวกนี้ก็ถ่ายได้
ค่ะ
แต่ว่ามันจะมวนมวนท้องหน่อยแต่มันไม่ได้ล้างอุจจาระเก่า
อ่า ค่ะ
แบบเต็มที่เพราะงั้นในตำรับตำราแพทย์แผนไทยก็มีชื่อยาตำรับอันนี้แนะนำเป็นความรู้นะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อว่าธรณีสันทคาต
หนูเคยกิน
อ่าแต่ธรณีสันทคาตเนี่ย ถ้าคุณจะทานให้ได้ผลเนี่ยควรทานร่วมกับน้ำมะขามเปียก
อ้าว เหรอคะเราทานเพียว
ครับถ้าทานด้วยน้ำเปล่าๆเนี่ยมันจะได้ผลไม่เต็มประสิทธิภาพนัก
ๆน้ำมะขามเปียกเอามาทำเองเงี้ยเหรอคะพี่
น้ำมะขามเปียกจะซื้อสำเร็จรูปตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้หรือว่าคุณจะเอามะขามเปียกมาสักสองสามฝักใส่ในแก้วน้ำนี้นะ แล้วก็เทน้ำร้อนลงไป
ค่ะ ค่ะ
เอาส้อมมายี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 โอ้ยมันจะเหนียวข้นเอาซังมันออกนะเอารากมันออกเอาเม็ดมันออกโอ้ยคนมันจะข้นเลยนะ
ยียียี แล้วก็เอาไปทำ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อู้กินอย่างนั้นเลยก็ได้
อย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ให้ได้ผลมากกว่านั้น
ค่ะ
ใส่เกลือสักหนึ่งหยิบมือลงไป
เกลืออ่า
คนให้มันละลายนะ
ต้องผสมน้ำร้อน
อุจิกูเปรี้ยวเค็ม เปรี้ยวจะไม่อร่อยเติมน้ำผึ้งก็ได้ไม่เติมก็ได้
อ่า
แล้วดื่มไปสักหนึ่งแก้วก่อนนอนนะฮะ
อ่า
ร่วมกับธรณีสันทคาตหรือน้ำมะขามเปียกเปล่าๆก็ได้มันจะเข้าไปทำให้อุจจาระ นิ่มลง
อ๋อ อ๋อจริงๆมะขามเขาคือยาถ่าย
อุจจาระในลำไส้นิ่มลง ใช่แล้วไอ้ความเปรี้ยวมันก็จะไปกัดเมือกมันช่วยให้มัน ย่อยสลายไอ้ก้อนแข็งก็จะนิ่มเหลวลงแล้วมันจะเคลื่อนตัวได้ง่ายก็จะถ่ายง่ายขึ้น
โดยที่ไม่ต้องกินเป็นยาอะไรเลย คือใช้ผลไม้ที่เป็นมะขามนี่แหละ เอามาทำ
ก็ปกติคนโบราณเนี่ยเขาก็เรียกว่ายามันอยู่ตามธรรมชาติ
ค่ะ
มันไม่ได้มีแลบสิ่งที่เราเรียนรู้มันเป็นระบบนิเวศ
ค่ะ
มันเป็นวิทยาศาสตร์ทางธรรมชาติ
ค่ะ
บางทีเราไม่ต้องพึ่งสารเคมีไม่ต้องไปซื้อบ้านเราอยู่ไกลห่างเมืองอยู่นอกเมืองอยู่ตามท้องไร่ท้องนาอยู่ในสวนไม่ต้องไปซื้อยามะขามเปียกในตู้เย็นเก็บเอาไว้เอามายียีใส่เกลือนิดหนึ่งต้องใส่เกลือด้วยนะมันถึงจะได้ผลนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม คือช่วยอะไรพี่นุ
เกลือมันจะช่วยไปทำปฏิกิริยา
ค่ะ
อ่าเกลือเนี่ยมันจะมีรสที่เข้าไปเข้าไปทำปฏิกิริยาใช่มันจะทำให้ความเปรี้ยวซึ่งไปกระตุ้นระบบขับถ่ายน้ำมะขามเปียกมันมีวิตามินซีสูง
เค็ม ค่ะ
มันมีไฟเบอร์สูงถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์อ่ะ
ค่ะ ใช่
มันก็จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับอุจจาระเก่าของเราเนี่ยมันนิ่มตัวลงไปกัดเซาะเมือกมันในลำไส้
อืม ค่ะ โอ้
ช่วยให้การเคลื่อนตัวของอุจจาระและกระตุ้นระบบขับถ่ายทำให้ร่างกายสามารถถ่ายได้ในวันรุ่งขึ้นอย่างงดงามและไม่ปวดมวน
ค่ะ อืม อุจจาระของเราก็จะไม่เป็นกระสุนออกมาอย่างสวยงาม
ครับมันจะไม่ตุ๋มแต้มตุ๋มแต้มนะครับคันนี้นะฮะ
อันนี้ <laughs> มันก็จะเป็นยาถ่ายแบบจากธรรมชาติ
ครับ
ไม่ได้มีสารเคมีกระทบกระทั่งร่างกายของเราเนาะหาได้ง่ายๆ
ครับ
ตามตลาดหรือใครจะปลูกเองหน้าบ้าน
ขออย่างเดียวครับทานก่อนนอนตอนท้องว่าง
ก่อนนอนเท่านั้น
ก่อนนอนตอนท้องว่างเช้าจะได้ถ่ายมันใช้เวลาการทำการนี่อยู่ประมาณหกชั่วโมงให้เวลาการทำการเท่าไหร่เพราะเขาต้องไปทำให้อุจจาระมันนิ่มตัว
ก่อนนอน ท้องว่าง ตอนกลางคืนที่เรากำลังหลับ
ใช่ใช่ใช่
อื
อ่าอันนี้แบบง่ายๆเลยนะ
ม ค่ะ
ง่ายๆเลยไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเลยเอาง่ายที่สุดเลย
ค่ะ ง่ายสุด
นะฮะแล้วก็อย่าไปอย่าไปคิดเยอะ
อืม
เราไม่ถ่ายก็ทาน แล้วควรจะทานต่อเนื่องกันสัก
ค่ะ
สองสามวัน
สองสามวันแล้วพอ สองสามวันคือหมายถึงก่อนนอน ตอนท้องว่างด้วยนะ
บางคนกินเข้าไปวันนี้พอวันนี้ถ่ายได้หยุดซะแล้ว
หยุด ไม่ไม่
ยังไม่หมดนะ
อ๋อ สามวันนี่คือหมดไส้หมดพุงเหรอคะพี่นก
น่าจะหมด
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันหมดไส้หมดพุง
สังเกตดูว่าอุจจาระที่ออกมาใหม่วันที่สองที่สามเนี่ยมันจะเป็นสีสว่างแล้ว
ค่ะ อ๋อ
นิ่มตัวแล้วเป็นสีสว่าง
อ๋อ อย่างนั้นคือสุขภาพดีแล้ว
ก็สีสว่างก็อุจจาระใหม่
อุจจาระใหม่
ไม่ได้ตกค้างเก่าเน่าดำ
ถ้าเกิดว่ามันหนืดดำเนี่ยคือเก่า
อืม
โอ้อันนั้นคือไม่ดีแล้วแสดงว่าหนูต้องไปถามยายหนูก่อน
อ่า แต่ถ้าเกิดว่ามันดำอีกแบบหนึ่งก็คืออันนี้อันตรายนะคือมันเป็นดำจากเลือดออกในกระเพาะ
อันนั้นคือดำปีเลย อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง อันนี้อันตรายนี่ควรไปหาหมอเลย
บางบางทีดำแล้วมีเมือกเกาะอันนี้ก็ยิ่งอันตรายต้องมีความผิดปกติในลำไส้แล้ว
อันนั้นน่ากลัวนะคะ อันนี้ต้องรีบไปหาคุณหมอด่วน
อ่านี่ต้องหาหมอละ
อ่า ใช
ถ้าอุจจาระดำมีเมือกเกาะเยอะๆต่อเนื่องแล้วมีกลิ่นคาวจริงๆเนี่ยในคัมภีร์แพทย์แผนไทยเนี่ยเขากำหนดกลิ่นอุจจาระออกเป็นห้ากลิ่นด้วยกัน
่ ค่ะ <laughs> ว่า มีคนไปนั่งพิสูจน์กลิ่นอุนจิด้วยเหรอคะ
สมัยก่อนเนี่ยการวิเคราะห์โรคเนี่ยครับจะต้องดูก็อย่างที่บอกไงอะไรที่เป็นของเหลวออกจากร่างกายมันคือการแสดงอาการของร่างกาย
อื
หัวใจไม่ดีหัวใจสั่นน้ำตาไหลระบบขับถ่ายไม่ดีแน่นท้องน้ำลายมีปัญหา
ม น้ำตาไหลไหม อ่า
เหม็นเปรี้ยวเหม็นคาวเหม็นเผ็ดน้ำลายแห้งใช่ไหม
น้ำลายแห้ง อืมค่ะ
ลมปอดไม่ดีปอดไม่ดีก็หายใจก็แสดงอาการหายใจออกมาไม่ปัญหา
อันนี้คือเกิดจาก อ๋อซึ่งทั้งหมด
เหงื่อเหงื่อเนี่ยมันบอกอาการของโรคหมด
โหก็เรียกได้ว่า
นะ
เชื่อมโยงกันหมดทั้งร่างกายอ่ะมันส่งผลกันหมดนะคะยังไงที่ต้องถามคุณยายก่อนว่าอ้าวที่เขานอนไม่หลับเนี่ยท้องผูกไหม
อืม ครับ
ถ้าท้องผูกง่ายๆเลยแค่ขับถ่าย ใช้น้ำมะขามอย่างที่พี่นกบอกก็ได้
ครับ
สามวันนะคะแล้วก็จะช่วยทำให้การนอนหลับหรืออุณหภูมิร่างกายของเราก็จะดีขึ้นหลับสบายมากขึ้น
แต่ถ้าถ้าอายุเยอะแล้วอ่ะสมมุติว่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า
จ้ะ จ้ะ
จะถ่ายสามวันเดี๋ยวก็เป็นลม
อ้าวไม่ได้หรอพี่นกคน
ไม่ได้
ต้องเท่าไหร่วันเดียว
ก็ควรสักวันหนึ่งก็พอ
วันหนึ่งก็พอตาม
นะครับแล้วก็ดูกันว่าวันต่อไป ยังถ่ายได้อยู่ไหมถ้ายังท้องผูกอีกสองวันก็เริ่มทานใหม่
อ่า ใช่ถ้าใครไม่มา
นะทานติดติดกันเดี๋ยวเป็นลมเหนื่อย นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเวลาเราทุกอย่างอ่ะมันไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จ
ค่ะ
ต้องดูกำลังตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนกับยาแผนปัจจุบันก็เหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะเด็กเล็กผู้ใหญ่น้ำหนักมากน้ำหนักน้อยเห็นไหมเขามีโดสของยาที่ต่างกันแต่อัน่เนี้ยเราใช้เป็นสูตรธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
นะครับก็คือเรื่องของน้ำมะขามเปียก
อืม อ่ะ
จริงๆถ้าท่านใดอยากทานอาหารไทยเป็นประจำนะครับก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้หรอก
อืม
ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ทานอาหารสดอ่ะถ้าเราทานอาหารสดเนี่ยมันจะมีทั้งพรีไบโอติกทั้งตัวไบโอติกจะมีทั้งวิตามินสารไฟเบอร์มันจะไม่ก่อให้เกิดอาหารเป็นท้องผูกหรอกครับ
อ่า ใช่ใช่มันสารอาหารธรรมชาติเนาะ อืม อืม
แสดงว่าท่านเนี่ย ชอบทานอาหารฝรั่งบ้างทานอาหารสำเร็จรูปบ้าง
จ้ะ
ทานอาหารที่มันแปรรูปมาเยอะๆ
ปูอัดได้ไหม
ประเภทไส้กรอกประเภทไอ้ปูอัดมันมีสดไหมล่ะ
อืม อืมไม่ชอบ
มันก็แปรรูปมาหลายขั้นตอนนะเรื่องพวกนี้มันทำให้เราท้องผูกได้เพราะงั้นเราต้องช่วยร่างกายผักเราก็ทานกันน้อยอยู่เนี้ยนะฮะก็ลองมารณรงค์ทานผักกันดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ หนูว่าใช่แน่นอนยายหนูชอบกินปูอัด
ไม่ทานนะไม่ทานผักเหรอ
ทานผักแกทานผักผลไม้อะไรปกติเลยค่ะ
มีนะบอกไปซื้อไปทำอ่ะทำดีกว่านะ
อ่ะ
แกงขี้เหล็ก
จ้ะ
แกงส้ม
แกงส้มแกงขี้เหล็ก
เหมาะกับคุณยายยิ่งแกงส้มเนี่ยเหมาะกับคุณยายมาก
จดเดี๋ยวหนูรีบโทรบอกเลยทางที่ดีเนี่ยลองรักษาอาการเบื้องต้นก่อนว่าถ้าเกิดว่าเรามีอาการท้องผูกหรือเปล่าท้องผูกเนี่ยไปขับถ่ายซะโดยการใช้น้ำมะขามนะคะถ้าเกิดว่ามันหนักกว่านั้นนะพี่นกถ้าเกิดเรากินเราไม่ได้ท้องผูกแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้าง
ก็คุณนอนกลางวันเยอะแบบคุณยายก็นอนไม่หลับ
อ่ะนอนกลางวันเยอะท้องผูกไปแล้ว
เครียด
เครียด
เครียดก็นอนไม่หลับ
เครียดก็นอนไม่หลับ
กินอาหารไม่ย่อย
ไม่ย่อย
ไม่ใช่ไม่ถ่ายนะไม่ย่อย ท้องอืดแน่นท้องหลับไหม
ไม่หลับ
เหมือนกัน
เอาแล้วถ้าเกิดไม่เป็นอะไรเลยกลางกลางวันก็ไม่นอน
อืม
ขับถ่ายก็ปกติแล้วก็ไม่ได้ท้องอืดแน่นท้องตัวร้อนอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่นอนไม่หลับอยู่อย่างนั้นอะเพราะอะไรคะพี่นก
อืม นอนไม่หลับนานไหมติดกันหลายวันไหม
ติดกันเป็นปีปีปี
อ๋ออันนั้นน่าจะเสียชีวิตแล้วล่ะครับ ถ้าคุณนอนไม่หลับเป็นปีๆ
<laughs> ไม่แต่แต่ไม่แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้นอนไม่หลับแบบนั้นคือแกหลับยากกว่าแกอ๋อหรือว่าหลับกลางวัน
ต้องแยกแยะระหว่างนอนไม่หลับ
กับหลับยาก
กับหลับยาก
อ๋อ
ต่างกันนะครับ
แกหลับยากใช่
หลับยากกับหลับหลับ
ตื่นตื่น
ตื่นตื่น
ก็ไม่เหมือน
ก็ไม่เหมือนกัน
อ้าวโอ้ยหนูเริ่มสับสนกับ layer ที่ซับซ้อนและ
ไม่ซับซ้อน คุณต้องแยกแยะก่อนว่า นอนหลับยากอู้เที่ยงคืนก็ยังไม่หลับตีหนึ่งก็ยังไม่หลับตีสองเผลอหลับ
อืม
แล้วก็ตื่นมาง่วงเหลือเกินเก้าโมงแล้วก็ไม่อยากจะลุกอันนี้เขาเรียกว่าหลับยาก
อ่า
แต่เที่ยงคืนตีหนึ่งนอนหลับ ตีสองตื่นมาฉี่ หลับไปอีกหน่อยตีสามไม่ง่วงแล้วอันนี้เขาเรียกว่าหลับหลับตื่นตื่น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อะแล้วอย่างผู้สูงอายุเป็นแบบไหนเยอะที่สุด
โอ้ยมีทุกแบบ
ทุกแบบเลยเอาแบบที่พี่นกเจออะ
ทุกแบบเพราะว่า ทุกแบบครับ
เจอทุกแบบเลย
มันบอกไม่ได้ว่าก็บอกแล้วไงว่า มันไม่ได้แปลว่าทุกคนมันจะเหมือนกันนี่
ค่ะ
หน้าตาความสูงรูปร่างกินอาหารยังไม่เหมือนกันเลย
อืม อืม
แล้วคุณจะไปบอกว่าอาการเหมือนกันเป็นไปไม่ได้
งั้นยกเคสอะคุณยายและหนูคาดอันนี้คาดเดานะเมื่อกี้พยายามโทรหายายยายไม่รับสาย
อืม
คิดว่าแกน่าจะขับถ่ายไม่ดี
อืม
เดี๋ยวลองไปวินิจฉัยแกเบื้องต้นก่อนแต่อีกคนนึงเนี่ยที่ใกล้ชิดหนูมากเลยค่ะพี่นกที่เขานอนไม่หลับคือแม่ของหนูเองคือทุกๆคืนเนี่ยแกจะมีอาการหลับยากและมีโรคประจำตัวคือไมเกรน เกี่ยวข้องกันไหมพี่นก
เกี่ยวข้อง
โดยตรงเลยเหรอ
อ้าวถ้าคุณปวดหัวคุณจะนอนหลับไหม
แต่แกไม่ได้ปวดหัวทุกวันนะ
อ้าวไมเกรนก็ต้องปวดดิ
แบบแบบแกจะเป็นบ้างบางครั้งอะไมเกรนอะแต่ว่าแกอย่านอนไม่ค่อยหลับทุกวันเลย
อ่ะแล้วหลับไหม
ก็หลับแต่กว่าจะหลับ
นั่นไง ก็เขาเรียกว่าหลับยาก
หลับยากเหมือนกัน
หลับยากมีปัจจัยเยอะแยะ
อื
คิดเยอะก็หลับยาก
ม อ่าแม่เป็นคนคิดเยอะเครียด
คิดเยอะแม่เป็นคนคิดเยอะก็หลับยากเป็นแพนิควิตกกังวลตายแล้วพรุ่งนี้
อ่ะใช่แม่ชอบวิตกกังวล
เดี๋ยวต้องตื่นไปตักบาตรกลัวตื่นไม่ทันก็หลับยากแล้ว
อ๋อ
พรุ่งนี้ฉันจะต้องนัดเพื่อนไว้ ต้องตื่นเช้ากลัวตื่นไม่ทันก็หลับยากแล้วอย่างแม่ผมจะไปเที่ยวไหนเนี่ย นอนไม่หลับเลยกลัวตื่นเดี๋ยวไปไปลำบากนู่นนี่นั่น
คิดเยอะ
นะสรุปเลยไปเที่ยวไปสนุกไปไปถึงแล้วก็เปียเพราะงั้น
<laughs> ไป
อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน
อ๋อ
อย่าไปวิตกเยอะอย่าไปคิดว่าทุกอย่างเป็นโรคไปหมด อาการผิดปกติเหล่านี้อาจจะเกิดจากตัวเราเอง วิตกกังวล
โอ
โรคไม่ได้เกิดง่ายๆ
้ อืม
ถ้าคุณกินได้ถ่ายดี นอนหลับได้ ก็ไม่ได้เป็นสาเหตุที่จะก่อให้เกิดโรคได้ง่ายๆนะ
อ่า
เออ
อ้าวพี่นกแสดงว่าการที่เราวิตกกังวลหรือคิดมากจนเป็นนิสัยส่วนตัวของเราเนี่ยมันส่งผลต่อการนอนของเรา ซึ่งเราควรคุยกันเรื่องวิตกกังวลวันนี้เลยไหมหรือว่ามันยาวมาก
วิตกกังวลเนี่ยมันไม่ได้แก้ด้วยคนอื่น
จ้ะ
ใครเป็นคนเป็นล่ะ
ตัวเรา
ใครเป็นคนทำ
เราเราเองหรือเปล่า
วิตกกังวลที่ใครเป็นคนทำ
คนอื่นทำ
คนอื่นทำเหรอ
อาจจะแบบอย่างเช่นวันไหนหนูงอนกับแม่แม่ก็อาจจะนอนไม่หลับ
อ่ะคุณงอนแต่ใครเป็นคนคิดมาก
แสดงว่าหนูเป็นสาเหตุ แม่คิดมาก
แล้วใครเป็นคนคิดล่ะ
แม่
เออแล้วงั้นใครไม่หลับ
แม่ไม่หลับ
เออก็ต้องแก้ที่ความคิดแม่ไม่ได้แก้ที่ความคิดคนอื่น
ให้บอกแม่แม่อย่าเครียดนะอย่างเงี้ย
พูดทุกคน
แต่แม่ก็เครียดอยู่ดี
เป็นเรื่องปกติ
น่ะแล้วก็นอนนอนหลับยากต่อไป
คืองี้นะ เราผู้สูงอายุทั้งหลาย
ค่ะ
พวกเราเนี่ยผ่านโรคมาเยอะ
อืม
เห็นความเลวร้ายสังคมเห็นเรื่องร้ายเรื่อง
เดี๋ยวโรคหรือโรค เรื่องร้ายเรื่องร้ายๆค่ะ
ร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตอ่ะ มันผ่านมาเยอะ
จ้ะ
แน่นอนถ้าเป็นนักรบก็รอยบาดแผลเต็มตัว
เบอร์ว่ะ
ฮะมันย่อมเป็นธรรมดาที่เขาจะต้องคิดมาก
อืม ใช่หรือเปล่า
เด็กวัยรุ่นที่เกิดขึ้นมาใหม่ยังไม่เคยเจอเรื่องร้ายๆ
จ้ะ
มากมายนัก
จ้ะ
บาดแผลบนร่างกายยังไม่เยอะก็มีความคิดที่น้อยกว่าคนที่ผ่านโลกมาเยอะๆ
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราผ่านโลกมาเยอะประสบการณ์เยอะเราก็จะคิดเยอะ
จ้ะ
เห็นลูกไปเที่ยวกลางคืนก็กลัวเดี๋ยวจะเกิดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างโน้นเพราะอะไรเพราะท่านรับสื่อสารแต่เรื่องร้ายๆมาเยอะ
อืม อืม อ่า
ผมแนะนำว่าผู้สูงอายุ หรือรุ่นใหญ่วัยอิสระวัยเก๋า ไม่ว่าจะใครก็ตามแต่
น่ะ จ้ะ
ลองเปลี่ยนวิถีชีวิตและความคิดใหม่ ไม่รับเรื่องร้ายไม่ดูเรื่องเศร้า ดูแต่เรื่องที่มีความสุขคิดแต่เรื่องที่มีความสุขแล้วคุณจะสุขภาพดีขึ้น
อ่าก็คือการเสพสื่อเนี่ยสำคัญบางทีที่เราวิตกกังวลอ่ะเพราะว่าเรารับพลังงานด้านลบในแต่ละวันมาเยอะอันนี้ทิวลิปเห็นด้วยกับพี่นกมากเลยถ้าเกิดว่าเราเสพข่าวเช่นข่าวอุบัติเหตุข่าวเศร้า ข่าวที่ทำให้ร้องไห้หรือว่าเสพละครดราม่ามากๆเนี่ยมันจะส่งผลต่อใจแล้วสุดท้ายก็นอนไม่หลับนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละวันพยายามดูข่าวสารที่เป็นประโยชน์รายการตลกขบขันเช่นรายการ ชุมทางดาวทอง ห <laughs> รือว่าหนูช่วยได้ก็ได้นะคะ เพราะว่าทิวลิปและพี่นกเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆมาให้กับทุกๆคนอย่างแน่นอนค่ะ แต่น่าเสียดายพี่นกหมดเวลาอีกแล้ว
อย่าไปเสียดายสิ
เพราะว่าพรุ่งนี้ยังมีอีก
เดี๋ยวจะวิตกจริตแล้วนอนไม่หลับ
ไม่ ไม่เสียดายค่ะ ไม่เสียดาย เพราะว่าทิวอะ <laughs> มีอีกทุกวัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่
แต่วันนี้หมดแล้วให้กับให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปทำกิจวัตรประจำวันแบบ
อ่า ไปลองทำอย่างผมบอก
สดชื่น
งดสื่อที่มันเป็นเรื่องทางลบ
ใช่
ดูสิ่งที่เบิกบานใจ
เบิกบาน
คุยแต่เรื่องดีๆ
ใช
เรื่องร้ายๆไม่ได้ไปคุยเราผ่านกันมาเยอะแล้ว
่ ใช่
แล้วถ้าคุณไม่เก๋าจริงคุณไม่อายุขนาดนี้หรอก
<laughs> ใช่ และถ้าใครนะคะที่มีเรื่องสงสัยอะไรนะคะเกี่ยวกับสุขภาพกายใจ อยากจะถามทิวลิปให้ทิวลิปไปหาข้อมูลมาให้นะคะ อยากจะถามคุณหมอ หรืออยากจะถามพี่นกนะคะทิวลิปจะเป็นตัวแทนให้ค่ะ ทักมาถามได้เลยที่เพจหนูช่วยได้นะคะ ได้ทุกเรื่อง หรืออยากจะ add ไลน์เข้ากลุ่มมีเพื่อนๆเยอะแยะในกลุ่มเนี่ยก็ถามในเพจได้เหมือนกันว่าเข้ากลุ่มยังไงนะคะ เดี๋ยวทิวลิปบอกให้เองค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะทิวลิปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากอีกเนี่ยอย่าลืมเลยนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ทิวลิปขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Good morning ทุกคนครับ
บ๊ายบาย